Speed shutter รูรับแสง นะครับ Speed shutter ก็คือความไวของชัตเตอร์ที่จะ เปิดม่านชัตเตอร์รับแสงถูกไหมครับแล้วก็ รูรับแสงหรือว่า f-stop เคยได้ยินไหมครับ นะครับคำว่า f-stop นี่ก็คือเป็นรูรับแสงก็คือเราจะเปิดกว้างหรือแคบนะครับทั้งสองอย่างนี้มันก็มีลักษณะพิเศษของมันเหมือนกันนะครับก็คือ Speed shutter ก็เป็นเรื่องของความไว การสั่นไหวของภาพนะครับส่วนรูรับแสงก็คือเป็นเรื่องของ ความชัดลึกชัดตื้นเรื่องของ depth of field นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องระวังอีกอันนึงนะครับทั้งหมดมีอยู่3อย่างที่ต้องปรับอีกอันนึงคืออะไรครับ ISO นะครับก็คือค่าความไวแสงนะครับถ้าเราอยู่ในที่ที่แสงน้อยเราจะต้องปรับค่าความไวแสงให้มากขึ้นนะครับอยู่ที่ที่แสงสว่างมากเราก็ปรับลดลงได้นะครับอันนี้มันก็จะมีค่าของมันนะครับเพราะฉะนั้น3ตัวนี้ก็คือปรับให้สัมพันธ์กันนะครับเวลาเราถ่ายนะครับอย่างในสตูดิโออย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องปรับค่า ISO ให้ได้ตรงกับที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นปรับให้ตรงกับ Daylight ก็คือเป็น ISO 100 ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับรูรับแสงกับ shutter speed ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการถ่ายรูปแบบจัดไฟอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องจัดไฟอย่างนี้เนื่องจากว่า ตอนนี้เราอยู่ในที่ร่มถูกไหมครับก็คือ มันไม่มีแสง เยอะมากขนาดเหมือนกลางแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอาไฟตัวนี้มาเสริมนะครับเพื่อให้ได้แสงอย่างที่เราต้องการนะครับถ้าเราถ่ายกลางแจ้งเราก็ไม่ต้องนี้ไฟหรือบางอันอาจจะถ่ายผสมกันระหว่างไฟกับกลางแจ้งนะครับตอนนี้ไฟในสตูดิโอนะครับ เราตั้งขึ้นมาถ่ายจัดไฟอย่างเงี้ยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันได้ค่าที่เท่าไหร่ เราก็ต้องมี เจ้าตัวนี้นะครับก็คือเครื่องวัดแสงนะครับเคยเห็นไหมครับ ไม่เคยเห็น ตัวไอ้หัวกลมๆนี้ก็คือเป็นตัวที่สำหรับรับแสงแล้วก็วัดค่าออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องเซตค่า ISO ที่เราต้องการนะครับ บวกกับค่า shutter speed ที่เราต้องการ นะครับ เวลาเราถ่ายในสตู shutter speed นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งช้ามากเป็น 1 วิ 2 วิ รูปมันก็จะสั่นไหวเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามือเราไหวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งค่า shutter speed ให้ sync กับ ความไวของมือเรา นะครับ ซึ่งตั้งไว้ ไม่ต่ำกว่า 60 ถูกไหมครับ ยกเว้นบางคนที่มือนิ่งมากๆนะครับ อาจจะได้ต่ำกว่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ1ส่วน60 วิขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง1ส่วน125นะครับ เนื่องจากว่ากล้อง DSLR ที่มีอยู่มัน sync ไฟแค่ speed แค่นั้นนะครับ ก็คือถ้า shutter speed เร็วกว่านั้นในกล้องนะครับ อย่างเช่น1ส่วน 1,000 นะครับ shutter speed มันก็จะ shutter มันก็จะปิดไวกว่าไฟแฟลชตัวนี้นะครับ ก็คือถ่ายไม่ติด นะครับ